เรียบร้อยครับ เข้ากลางหัวเลย นี่เป็นไงกระโดดไหมทีนี้ สวัสดีครับนานะต้อม ฟิชออนนะครับผมวันนี้มาออกหมายครับหลังจากไม่ได้ออกหมายมาประมาณ2อาทิตย์กว่านะครับผมเพราะว่าก็ลมด้วยครับนี่วันนี้ก็ยังลมอยู่นะแล้วก็ไอ้ติดงานลูกค้านะครับผมลูกค้าสั่งงานเข้ามาเยอะนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้ดูหมายนะครับหมายปราบเซียนครับมาดูกันครับ หมายวันนี้เป็นหมายที่เคยมายิงเป็นน้ำท่วมนะครับผมตอนนี้น้ำลดครับผม นี่ฮะพอน้ำลดปุ๊บต้นไม้อยู่ที่เดิมครับ แต่ว่า นู่นครับหลุมปลาอยู่นู่นนะครับผมจะเห็นเป็นเดี๋ยวผมซูมให้ดู เป็นวงขาวๆนะครับนี่ฮะ นี่แถวๆนี่เป็นวงขาวๆครับ มีระยะ40เมตรทั้งนั้นนะครับผมถ้าแถวๆนี้ก็ประมาณ30กว่าเมตรนะฮะ เนี่ยฮะเป็นสาเหตุที่ทำไมต้องฝึกยิงไกลนะครับผมนี่ฮะ พอมาเจอหมายอย่างนี้ครับดูสิครับจากต้นไม้ที่ผมอยู่ครับ นี่เนี่ย10เมตรจะอยู่ตรงนี้เองนะครับ นู่นฮะ20 30 40นู่นฮะ ปลาจะขึ้นอยู่ละแวกครับเป็นหลุมเป็นหลุมครับ มีตัวเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปลองกันนะครับว่าไอ้ไม้ปราบเซียนอย่างนี้นะครับผมเราจะยิงถึงหรือเปล่าครับไปชมกันครับ ลอยมาแล้วครับ อุ้ย โดนไหม ต่ำไปนิดเดียวครับผม นัดแรก ขาดไปประมาณคืบเดียวครับ ยิงยากครับที่ยืนก็ไม่มั่นคงนะ โอ้ปลายังไม่ไปด้วย เดี๋ยวใส่ลูกใหม่ก่อนฮะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ไปไหนละ ลอยเข้าป่าแล้ว ตูน อุ้ยข้ามนิดเดียวครับ เกือบแล้วเกือบหัวแตกแล้ว โอ้โห โดนไอตัวนี้เนี่ยจะเกินโลแน่นอนครับ ข้ามหัวนิดเดียวครับ เดี๋ยวต้องโดนครับ มันแน่ครับวันนี้ระยะนี้ครับ ยิงผิดก็ยิงผิดไม่เยอะนะครับ มีโดนแน่ครับวันนี้ต้องลุ้นกันต่อครับ ระยะไกลลมด้วยนะครับผมวันนี้ โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วเอาไหมครับ ใส่เป็นชะโดครับผมไอตัวนี้ กำลังจะไล่กินลูกปลาครับ ตัวที่ยิงไปนัดที่สองนี่ไม่ใช่ปลานิลนะตอนแรกนึกว่าปลานิล ใช่ปะวะ ชะโดป๊อกเหรอ มันเข้ามาใกล้จังเลย เป็นชะโดป๊อกนะ เรียบร้อยครับ เข้ากลางหัวเลย น็อกครับ น็อกครับ ไปแล้วครับ เห็นลายๆตอนแรกตอนยิงไกลๆนึกว่าปลานิลครับ หลุดเป็นชะโดนะฮะ เข้าก้านคอครับ โดนไม่เต็ม มีโอกาสหลุดนะครับนี่ โดนคอแต่ว่าหมิ่นเนื้อ จะหลุดจังหวะดึงขึ้นนี่แหละ โอ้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  แรงยังเยอะครับ โอ้แรงยังเยอะครับแรงยังเยอะ เข้าต้านต้นคอฮะ แต่ร้อยติ่งเนื้อไม่น่าจะเยอะครับ เสียวหลุดเหมือนกันครับตัวนี้ ชะโดป๊อกครับ ลูกผม น่าจะเกาะกิ่งไม้อยู่นะฮะเดี๋ยวดู ผมก็กลัวหลุดตอนจังหวะดึงขึ้นเนี่ยครับกลัวฉีกเนื้อครับ พอหลุดจังหวะแบบนี้นี่โดนบ่อยนะครับ ที่ยิงปลาชะโดแล้วแบบมันไม่ได้ร้อยเต็มนะฮะ เวลาเราดึงเงี้ยมันฉีกเนื้อปลามันวิ่งสวนเนี่ยฮะ อย่างเงี้ย ดูป่ะ อ๋ออยู่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่รู้ว่าตอนยิงจังหวะยิงนี่กล้องจับโฟกัสหรือเปล่านะครับ อันนี้หาที่ติดกล้องยากมากครับ อ่ะเอาขึ้นฝั่งกันครับประมาณเรา ชึบ ขึ้นฝั่งได้ละ เอียงหน่อยนะครับนี่ฮะ อ่ะขึ้นฝั่งละเป็นของเราละ ภาพเอียงหน่อยนะครับผม <laughs> ที่ติดกล้องบังคับครับผมโอเคครับเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูครับ โดนไหม ลงสวยด้วย โดนไหมครับ โดนไหม เอาโดนครับ <laughs> อย่าบอกนะ ระยะนี้ อย่าบอกนะมันเป็นไซส์ปลาเกลือ <laughs> ลูกลงสวยครับนี่ปลาชะโดตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บขึ้นเลยนะฮะ พอดีเห็นปลาตัวนี้มันลอยก่อน เห็นเป็นขาวๆแบบ อยู่ฮะโดนอยู่ฮะ เพราะว่าเห็นลูกมันลงค่อนข้างจะสวยอยู่ นั่นไงเห็นขาวๆมาแล้ว ระยะนี้ยิงโดน มันเหมือนข้าม ขีดความสามารถ ของเราบางอย่างโอ้โห เลย ไอ้นึกว่าจะตัวใหญ่ครับดูสิ เป็นปลาเกลือซะงั้นฮะโอ้โห ไม่ฝีมือก็ฟุกสองอย่างเลยครับ แต่ไซส์นี้ยิงระยะนี้ โอ้โหวันนี้ใช้สาย80ปอนด์ครับลูกออกดีนะครับ ช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี่ได้เล่นแต่สาย150 160ปอนด์นะ พอมาใช้80ปอนด์นี่รู้สึกลูกนี่พุ่งแบบ ออกเฉียบมากฮะ ผมใช้ยางแข็งนะครับ ตัด20ครับยาง15มิลรูเล็ก เนื้อขุ่นเนี่ย ชัก77นะฮะของหน้าไม้ของผม โอ้โหเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูฮะ โอ้โหดูสิครับ ในภาพอาจจะไม่เห็นครับแต่พอผมยิงโดนตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นอะดูหนุนเห็นเงาดำๆเลย3ตัวปลานิลเนี่ยตรงนี้เป็นหลุมปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าระยะไกลนะครับคนถึงไม่เข้ามากวนครับข้อได้เปรียบของคนที่ฝึกยิงไกลนะครับ ถ้าปลามันขึ้นใกล้ผมก็ยิงใกล้นะ ไม่ได้ ขยันอยากจะมายิงไกลขนาดนั้นนะครับถ้าหมายไม่ได้บังคับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปลาให้ขึ้นให้ดูนะครับผม โอ้โหปลาไซส์นี้ โอ้โหชะโดป๊อก ดูนะครับ เป็นปลาเกลือเฉยเลยฮะโอ้โหระยะนี้มันเห็นแค่เป็นท้องขาวๆตรงนี้นะครับผมนึกว่าจะตัวใหญ่นะครับผม โอ้โหได้ยิงโดนฟุกโดนด้วยฮะโดนไม่เต็มมากนะโดนเกี่ยวท้องนิดนึงฮะนี่ฮะ โอ้โห แต่ไซส์ใหญ่เจออยู่นะครับผมแต่ว่าผมเห็นแค่ขาวๆของมันตรงเนี้ยผมนึกว่าจะเป็นตัวใหญ่ครับพอยิงมาเป็นไซส์ปลาเกลือเดี๋ยววันเนี้ย มีหาแน่นอนครับเพราะว่า ซัดมา2ตัวแล้วเดี๋ยวเอาชะโดขึ้นมาให้ดูครับ ชะโดผมก็ยังไม่ได้เก็บนะฮะมาดูชะโดครับ เดี๋ยวมาดูชะโด ป๊อกตัวแรกนะครับที่เรายิงฮะ นึกว่าโดนไม่เต็มนี่ฮะ โดน นี่ฮะโดนร้อยเลยนะฮะ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับตัวนี้ ยิงตัวแรกเลยตอนแรกเห็นลายๆอยู่ไกลๆครับมันไกลนึกว่าปลานิลนะครับผม ยิงนัดที่2ที่ข้ามหัวฮะ เป็นตัวนี้นะฮะ พอเข้ามา ทีนี้มันเข้ามาใกล้ครับประมาณ15 เมตรกว่าๆก็โป๊ะเข้าเลยฮะนี่ฮะ น็อกเรียบร้อยครับ โอเคครับวันนี้2แต้มนะฮะ มันแน่ครับวันนี้เริ่มจับจุดได้แล้วฮะ กับระยะยิงไกลของเราไปชมกันต่อครับ ไหนล่ะ เห็นแต่เป็นเงาเงา ไม่ปลานิลกับปลาชะโดเล็กหรอวะ ไหนล่ะ โดนไหม ไม่น่าจะโดนสายไม่วิ่ง ต้นไม้ขยับด้วย ปลาอะไรวะหันตูดนะเนี่ย โอ้ยข้ามหัว คุณแอปตามมาสมทบนะครับผมมายิงหมายไกลกันนะครับหมายปราบเซียน เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ว่าจะมีแต้มอีกหรือเปล่าครับ
ไม่ใหญ่
เอานี่นั่น โอ้ย โดนไหม <laughs> เกือบโดน บอกแล้วไม่ต้องยิงพร้อมกันไอ้นี่ไม่หนีหรอก
ยิงเลย
นี่เป็นไง
โดน
เป็นไงวันนี้วันของเขาจะไปไหนโดน ดี ยิงแต่สายใหญ่พอมายิงสายไอ้เล็กเนี่ยโหลูกพุ่งดีจังเลย โอ้หาที่แขวนปืนไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ต้องสาย60ยิงระยะอย่างนี้
อันนี้ยิงซ้อมมือก่อนนะฮะ รอลมสงบจะยิงปลาหลุมนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าจะหลุดจังหวะสุดท้ายนี่แหละตอนดึงขึ้นนี่แหละ โอ้ปวดเท้าจังเลยมันไม่มีที่นั่งเหมาะๆเลย
ไอ้ต้นนั้นก็น่าเสียดู
ต้นเถียงนานะ โหนึกว่าจะไม่มีคนเนี่ยออกมาโอ้โหคนให้ลืมเลยวันนี้
ขนาดว่าวันทำงาน
ยิงเขาออกทุกวันนั่นแหละเราไม่ได้ออกมาเฉย
ใช่เขาว่าลืมกันอยู่ทุกวัน
ดูเลยนะ สะดุป๊อกครับยิงซ้อมมือโอ้ เดี๋ยวดูตอนเอาขึ้นมาดีกว่าครับ
โลมั้ง
ได้ตัวเดียว
ไอ้นินอ่ะ เลือกไอ้โด
โอ้ยปลานิลในไซโลอยู่หลุมนี่ ไซป๊อกเมื่อกี้ไซดำมีดครับ ยิงซ้อมมือกันครับ หมายนี้ชะโดเยอะนะครับผมไม่ต้องดราม่าว่าตัวเล็กไปยิงทำไมครับ คนพื้นที่ตรงนี้เขาเลี้ยงปลานะครับเขาบอกให้เอาออกให้หมดนะ ไม่มีสูญพันธุ์แล้วฮะตรงนี้คอกนึงเป็นร้อยๆตัวครับ แอบ ซ้อมมือก่อนนะ ตอนนี้ยังลมอยู่นะครับผมมันจะมีปลานิลหลุมอยู่ระยะไกลครับพอลมนิ่งเดี๋ยวก็จะเจอตัว3 แต้มครับ นะ จิต ไอ้ต่ำไปนิดครับ
ตามมานิดนะ
ต่ำ เมื่อกี้เห็นเลยต่ำเดี๋ยวก็ออกมา
ยิง
อันนี้ยิงชะโดป๊อกกันนะฮะ
พี่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยอีกเหรอ
ไม่ผม ฟังเสียงกล้องผมอยู่ เข้าขากล้องมันจะง่ายเรามองเห็นไอ้นี่ไง
ทำไม่รอด
อะไรของมันกระบอกเชือกกระบอก ชะโดป๊อก
โอ้โหเน่งๆอีกแล้วเนี่ย
ชะโดป๊อกครับ มาหนิ่งๆใช่ไหม
มันตามไอ้นี่มันไม่ได้กลัวเลย เข้าไปนู่นละ หยิบงับ
นี่เป็นไงกระโดดไหมทีนี้ นัดแรกย่ามใจเป็นไงเจอนัดสองเข้าไป ก้านคอสิครับอีกตัวนึงไปไหนวะ
ไป
เดี๋ยวก็มามันได้ยินเสียงปลาดิ้นเดี๋ยวมันก็มา นี่ เป็นไง น็อกไหม ชะโดป๊อกนะฮะนะไซดำมีดฮะ มันมี2ตัวอีกตัวนึงไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวก็มา
โดนเต็มปากไม่หลุดหรอก โดนเต็มเลย
เดี๋ยวเราผูกไว้ก่อน เดี๋ยวตัวนึงต้องมา ไปเลยเหรอมุกเลยเหรอ นึกว่า
ดูแล้วไม่มีปลาอื่นเลยนอกจากไอ้สองตัวป๊อกเนี่ย
หลุดไหม ลูกดอกเราเลยสิ โอ้เรียบร้อยหลุดไปแล้ว <laughs> ยิงปลาแล้วเป็นลักษณะเนี้ยผมบ่อยอยู่นะ ปีนี้เนี่ยยิงชะโดไซส์เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะโดนนะแต่หลุด
เซ็งอย่างเยอะยิงข้างๆไอ้เนี่ยชอบติดไป ยากไอ้เนี่ยติดเหนียวทุกอย่างเลยเผลอๆลูกดอกเอาขึ้นเลยนะ
ปลาก็โดนเต็มๆอยู่ ขาดเนื้อไปเลยเรียบร้อย ดูเนี่ยสาย150 ปอนด์มายิงก็ดี ก็ สรุปผลงานวันนี้นะครับผมได้ ชะโดไซส์เล็กครับนี่โลกว่านี้ปลานิลไซส์ปลาเกลือแล้วก็ชะโดป๊อก3 แต้มนะครับผม ก็หลังจากไป ขึ้นหมายที่ยิงไกลนะครับผมก็ได้มา3 แต้มอย่างที่เห็นนั่นแหละครับแล้วก็ไปยิงที่สะพานก็หลุดไปตัวนึงนะครับผมเป็นชะโดไซส์เล็กนะครับผม น่าจะประมาณไซส์ 6-7 ขีดนี่แหละฮะที่เห็นในภาพนะครับ แล้วก็ไปเลาะอีก 3-4 หมายครับผมก็ไม่เจอปลานะครับผมเจอแต่นานักยิงปลาเยอะมากนะครับผมก็ วันนี้ก็ต้องเข้าไปเก็บงานให้ลูกค้าก่อนดีกว่าครับ นี่ก็เที่ยงนะฮะยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลย เดี๋ยวยังไงขอ ติดผลงานไว้แค่นี้นะครับผมเพราะว่ามีเวลาครึ่งวันครับผมต้องกลับเข้าไปทำงาน สำหรับนาๆที่สั่งหน้าไม้ยิงปลาเข้ามากำลังเคลียร์งานให้นะครับผม โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe ให้กับช่องต้อมฟิชออนนี่นะครับผม ขอแห้งครับผม <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสำหรับสวัสดีครับ